ดูคนไว้อะไร <laughs> ดูคนไว้อะไรรถก็
จะไปแล้ว
ร้องไห้ เสียใจด้วยนะ คุณไม่ได้ไปต่อ
สวัสดีชาว YouTube Channel ทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายของช่องโกแว้นกันสำหรับสำหรับนะครับสำหรับเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านหลังผมนะครับ อันนี้เสียงผมเพิ่งตื่นนะ ต้อง <coughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือวันนี้ที่จะมาพูดก็คือ วันนี้จะเป็นวันที่ผมต้องคืนรถนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพิษโควิดนะครับ ผมส่งรถสองคันนะครับ ที่ผมมีก็คือ เอ่อ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ก็เพิ่งดาวเมื่อตอนซื้อมาเมื่อตอนธันวา แต่ว่าเจ้าเนี่ยซื้อตอนต้นปีประมาณหลังเมษานะครับ ก่อน เออหลังหลังหลังเมษาใช่ อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปี หนึ่งปีอีกกับหกเดือนนะครับ ประมาณนี้ ห้าหกเดือนประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ขี่ไปแล้ว สองหมื่น โลนะครับ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกเศร้านะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าส่งไม่ไหวจริงๆนะครับ ซึ่งสองคันนะครับ ต้องเก็บไว้หนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็จะพาเจ้านี่ไปอาบน้ำนะครับ นะฮะ จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ ก่อนจากลาอำลานะครับ วิ่งมาแล้ว สองหมื่น โล คือจะขายก็มันก็ยังยอดสูงอยู่ครับ เพราะว่าผมโดนดอกของร้านนะครับ โดนไป สี่หมื่นห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ รวมส่งทั้งหมดมัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ผมส่งไปแล้วปีหนึ่ง ก็ยอดมันยังเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ให้ดูทั้งคันนะครับ ซี บี เป็นรถที่ดีนะครับ ผมใช้มาเนี่ยในกลุ่ม ก็จะเจอปัญหาแต่ละปัญหา ที่จุกจิกจะคล้ายๆกันนะครับ อย่างเป็น เนี่ยฮะ
โอ้โหตีอย่างไวแล้วก็ได้เกะออกมาเดิม
โซ่ โซ่ราวลิ้นนะครับ จะดัง เวลาสตาร์ท ขี่ไปได้ประมาณสักหมื่นโลเนี่ยฮะ ก็ไม่ถึงหมื่นนะฮะ มันบางคนก็สี่ห้าพันก็ดังแล้ว แต่ของผมก็ก็มีดังบ้าง มีหายบ้างนะครับ แต่ว่า นะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง บ่อยๆนะครับ ก็ของผมจะเปลี่ยนที สามพัน โลทีเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ สังเคราะห์ร้อย สังเคราะห์ร้อยของ Honda นะครับ กระปุกสีดำกระปุกละ สามร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ ส่วนโซ่นี้ผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า วิ่งไปได้สักพันโลเนี่ย โซ่ก็ดังแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปเปลี่ยนโซ่ตอน ระยะ อ่า หนึ่งพัน เอ้ย แปดพัน แปด ประมาณ แปดพัน โลนะครับ ใช้โซ่ของ ตะวันนะครับ ก็ทั้งชุดเลย เปลี่ยนทั้งชุดเลยก็คือ สเตอร์ หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่นะครับ แต่ก่อนเป็นสีทองนะครับ อันนี้ใช้มา ปีกว่าละ ก็ซีดตามกาลเวลานะครับ ส่วนยางไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะยางเดิมยังวิ่งดีอยู่ อันนี้แฟนจะพาเด็กอาบน้ำ ปกติตั้งแต่ผมมีรถสองคันมานะครับ มีรถสองคันมาก็คือ ผมจะไม่ค่อยได้ขี่คันนี้ ผมจะขี่ห้าร้อยซะส่วนใหญ่นะครับ คันนี้จะเป็นแฟน ที่ใช้ประจำวันมากกว่า ของแต่งมีไม่เยอะนะครับ ที่ผมแต่งไปก็มี เอ่อ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะ ถ้าจำไม่ผิด การหม้อน้ำของ ซี บี นะ ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไร แล้วก็ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ทรง ซี อาร์ จี แล้วก็มีไฟสปอร์ต เนี่ย แอล อี ดี เนี่ย คู่หนึ่งนะครับ สวิตช์ปิดเปิดให้ด้วย แล้วก็มีท้ายสั้นแค่นี้ฮะ เพราะผม ไม่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับ เน้นสวยงาม <coughs> ระยะทาง สองหมื่น โลนี้ คันนี้มีความหมายกับผมมาก ก็คือ พันโลแรกเนี่ย ผมใช้ขี่กลับบ้านไปอุดร แล้วก็ไปบวชนะครับ ส่วน วิ่งไม่ได้สักพัน พันสองโลนี่ก็ ผมก็ไปเที่ยวทริปกับน้องสองคนนะครับ ซึ่งขับตัวเดียวกันกับผมเลย แต่ว่าของน้องจะเป็นรุ่น Standard นะครับ ของผมจะเป็น เอ บี เอส นะครับ ก็ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือจะเป็นระยะของรถนะครับ ความสัมพันธ์ระยะทางประมาณ สองหมื่น โลนะครับ ไปทริปกับน้องที่บึงกาฬนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุเลยก็คือผมหลุดโค้งนะครับ ก็จะมีฝั่งทางเนี้ยที่ที่ที่เป็นนะครับ ก็คือท้ายเนี่ยเป็นรอย ส่วนแฮนด์แฮนด์แฮนด์เบี้ยวนะครับ แฮนด์รถเบี้ยว ผมก็ได้ดัดเรียบร้อยนะครับ ส่วนท้ายนี่ก็เป็นรอยก็เปลี่ยน เปลี่ยนกรอบใหม่นะครับ เปลี่ยน fairing ใหม่ แค่ส่วนท้ายนะครับ ราคาถูกมาก Honda เป็นรถยี่ห้อหนึ่งที่อะไหล่ถูกนะครับ ของแต่ละอย่างไม่ไม่ถึงหมื่นนะครับ ยกเว้นไฟ แอล อี ดี หรือโช้คอัพหน้านะฮะหรือไม่ก็ตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้จุกจิกนี่ก็ไม่ถึงหมื่นครับ รถดูแลดีขี่ง่ายครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ ผมว่าดีเลยนะครับ ดีดีดีมากๆเลยนะครับ จากนั้นผมวิ่งใช้รถได้ประมาณเกือบเกือบ แปดพัน โลเนี่ย ผมก็ได้พาแฟนไปเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ไปภูทับเบิก ก็ขี่เจ้านี้ไป ขี่เจ้านี้ไปนะครับ เป็นทริปแรก ที่รู้สึกว่าขี่ไกลที่สุดในตอนนั้นนะครับ จากนั้นผมก็ขี่ไปกลับนะครับ ไปนอนเชียงคาน คันนี้ถือว่าทำได้ดีเลย ตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนโซ่นะครับ ก่อนก่อนก่อน แปดพัน โลด้วยซ้ำนะ หลังจากนั้นผมก็กลับมามาเปลี่ยนโซ่นะครับ เป็นรถที่ขี่สนุกนะครับ เข้าโค้งเข้าอะไรได้ดีมากครับ เป็นทริปนั้นทริปที่เป็นทริปที่ประทับใจนะครับ จะหาเวลาไปอีกนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ ผมใช้น้ำมันหมดไปแค่ประมาณพันไม่ไม่เกินพันสองนะครับ ใช้เจ้านี่ไป แล้วก็อีกทริปหนึ่งหลังจากที่ผมทำรถทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือ ผมพาเจ้าเนี่ยไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับ ไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปงาน Big Mountain ก็ขี่คันนี้ไปกับน้องสองคนนะครับ เหมือนเดิม คู่แฝดสกลนครนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจมาก ตอนนั้นก็หมื่นหมื่นสองแล้วล่ะ เหมือนสอง ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนไปอะไรเรียบร้อยนะครับ ใช้เหมือนเดิมครับ เคยใช้โมโตครั้งนึงครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือน ขี่ ขี่ไปได้พันโลนี่ก็ เกียร์แข็งแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่า ผมไม่ได้แอนตี้หรืออะไรกับน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนแล้วกันนะครับ แต่ว่าสังเคราะห์ร้อยของ Honda ผมรู้สึกว่ารถมันรับได้ได้ดีกว่านะครับ ก็ หลังจากนั้นก็วิ่งมาถึง สองหมื่น โลนะครับ พาเจ้านี่ไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆไปใกล้ๆไกลๆบ้าง ไปเที่ยวนครพนมบ้างไป จอดใกล้เคียงนะครับ สองหมื่น โลนี้ผมว่า ผมใช้ เจ้าเนี่ย คุ้มมากๆเลยนะครับ ก็ ไม่ได้อยากจะ ปล่อยไปนะครับ อยากจะ อยู่ถึงตลอดรอดฝั่งด้วยซ้ำนะครับ แต่ ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เราจำเป็นต้อง ที่จะปล่อยเขาไปนะครับ คืนเขานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม สติกเกอร์กลุ่มของผมนะครับนี่ฮะ เป็นคนทำขึ้นมาเองแล้วก็ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอผมนะครับ หรือรับรับผมไปก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องผมจะอยู่ในรถตัวนี้ก็มีนะครับ จะเขียนว่าโกแว้นกันนะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นความทรงจำของผมนะครับ ที่ผมจะได้เก็บไว้นะครับ ว่าผมครั้งหนึ่งผมเคยได้ขี่เจ้านี่นะครับ รู้สึก รู้สึกแบบ พูด มันบอกความรู้สึกไม่ถูกนะครับ มันเป็นรถคันแรกของผมด้วย ไม่ไม่อยากจะปล่อย นะครับ จริงๆไม่อยากปล่อยเลย แต่ ด้วยความจำเป็นนะครับ เดี๋ยวจะพาเจ้านี่ไปอาบน้ำ ก็สักประมาณ บ่ายโมงนะครับ ก็ทำเรื่องคืน ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูที่โชว์รูมกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาเจ้านี่ไปอาบน้ำก่อน โอเค ไปเลย พาน้องไปคืนครับ
ดูคนไว้อะไร <laughs> ดูคนไว้อะไรรถก็
จะไปแล้ว
ร้องไห้
จะไปแล้ว กูอยากลอง ไม่ไหว มาเลย ถ้ามีเงินเดี๋ยวมาเอาคืน มาดาวคืน
ก็จะอยู่ที่ส่ง
หนา
ถ้าเกิดว่าส่งเข้าร้านแล้วถ้าเกิดไปเลทส่งนี่ก็
กรุงเทพ เรียบร้อยไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวส่งไม่ไหว
ส่งไม่ไหว
ตัดดูแล
จะมาเอาคืนนะ
ถ้าถ้าไม่มีใครเอาผมเอา
เอาเอง
โอ้ล้างล้างจนถลอกเลยตอนนี้
บอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่กลับเพิ่งมา service กับพี่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน
เออ จะเปลี่ยนเอาคันใหม่แล้วนะ
น่าจะเป็นตัวพัน ซี บีพัน คันนี้ก็ขี่ดีนะไม่มีปัญหาอะไรพี่ก็ดูแลให้ตลอด นี่เพิ่งเอาไปล้างมาแล้วก็มาดูแล ดูล้างเขาทุกครั้ง ก็จะได้แบบเข้าจอดเลย
มันมันต้องได้ส่งกลับแล้ว
ครับที่ไหน
อ่าส่งไปนิ้วสอง
แต่ไม่รถไม่รู้ว่ารถจะไปไหนใช่ไหม
ก็มาก็จะไปอยู่ร้านนั้น
อืม
เพราะมันจะเอาไปเป็นรถจอดไม่งั้นก็ส่งไปสาขา ถ้าเขาสั่งก็ได้ส่งไปให้
ถ่าย ถ่ายวิดีโอ
มันกว้างอยู่
ถือ
เสียใจด้วยนะ คุณไม่ได้ไปต่อ ไอโจครับโจครับเดี๋ยวเอามาติดอีก
แล้วพอนะครับ
เออตรงนี้ทำไมมันเป็นไอ้นั่นอ่ะ
ของแท้ไง
เนาะ
ทำเอ๊ะไม่ใช่ ไปแล้ว
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
บอกลาลูกบอกลาลูกชายครับ โอเคขอบคุณมากครับ ครับ เอาหมวกนะ
แล้วมันเกี่ยว
เอาหมวกนะ
เหนื่อยเกินพอแล้วกับเรื่องความรัก เจ็บปวดมานานเพราะรักบางคน แต่มาวันนี้กลับได้เจอเธอ เริ่มทำชีวิตฉันเริ่มเปลี่ยนไป เธอได้ทำให้ฉันรู้สึกดี ให้วันดีๆได้เริ่มวันใหม่ ยิ่งรู้สึกให้ฉันได้มั่นใจ ว่าเธอคือคนที่หยุดหัวใจฉัน อยากขอบคุณฟ้าที่ทำให้ฉันเจอกับเธอเพราะจากวันนี้เธอทำให้ฉันคือคนใหม่เลยอยากให้รู้ว่าฉันรักเธอเกินสิ่งใด นับจากวันนี้เธอคือสิ่งสุดท้าย ในชีวิตนี้ไม่เจอคนจริงใจนะมีแต่คนผ่านเข้ามาและผ่านฉันไปไม่เป็นไรก็เข้าใจว่าทำไมคิดได้รู้ไหมปัจจัยชีวิตที่หัวใจมาวันนี้อย่าดูแลใจมากนะใจให้ใจยิ้มและสิ่งของเราสองเราไงทำให้ชีวิตที่สดใสทุกวันไปแค่จับมือกันจากวันนี้เริ่มต้นใหม่ และเธอได้ทำให้ฉันรู้สึกดี ให้วันดีๆได้เริ่มวันใหม่ ยิ่งรู้สึกให้ฉันได้มั่นใจ ว่าเธอคือคนที่หยุดหัวใจฉัน อยากขอบคุณฟ้าที่ทำให้ฉันเจอกับเธอเพราะจากวันนี้เธอทำให้ฉันคือคนใหม่เลยอยากให้รู้ว่าฉันรักเธอเกินสิ่งใด นับจากวันนี้เธอคือสิ่งสุดท้าย นับจากวันนี้เธอคือสิ่งสุดท้ายอยากขอบคุณฟ้า ที่ทำให้ฉันเจอกับเธอเพราะจากวันนี้เธอทำให้ฉันคือคนใหม่เลยอยากให้รู้ ว่าฉันรักเธอเกินสิ่งใด นับจากวันนี้เธอคือสิ่งสุดท้ายอยากขอบคุณฟ้า ที่ทำให้ฉันเจอกับเธอเพราะจากวันนี้เธอทำให้ฉันคือคนใหม่ เลยอยากให้รู้ว่าฉันรักเธอเกินสิ่งใด นับจากวันนี้เธอคือสิ่งสุดท้าย